嗨，大家好，欢迎大家收看跟王老师学习商务汉语。今天老师要把进出口贸易词汇和句型来给大家教一教一下关于进出口的词汇。大家准备好了没有？来谈一谈关于进出口的词汇。那我们过来看一下，第一个词是哪一个？第一个词，今天我把给大家教一教一下，就是进口。进口，进口，请大家跟老师读一读，进口，进口，进แปลว่าเข้านะครับ หรือนำเข้า โข โขนะครับ รากศัพท์แปลว่าปากใช่ไหมครับปาก แต่ในทางความหมายภาษาจีนธุรกิจนะครับโขก็คือมาจากคำว่ากังโข โขอันก็ได้ ก็คือท่าเรือนะครับ หรือเรียกว่า ท่ารับสินค้า นะครับ หรือ ประมาณนั้น比如说เช่น进口把食物通过港口进来国内进来泰国นำสินค้าต่างๆนะครับ อาหารเช่น食物เมื่อกี้ สินค้าอาหารนะครับนำเข้าโดยการผ่าน ท่าเรือนะครับ进口都通过口岸การนำเข้าเนี่ยนะครับ ต้องผ่านท่าเรือนั่นเองนะครับ进口เรามาดูพินอินกันนะครับพินอินเดี๋ยวซื้อเติมเสียงวรรณยุกต์ให้มันก่อนจิ้น อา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 เสียงสี่เสียงสี่นะครับเสียงสี่แล้วก็ชี้ขึ้นบนแบบนี้ โขเสียง โคโขโขเสียงสามเสียงสามเราซื้อจะเขียนผิดหน่อยเอาใหม่ จิ้นโข โขก็เสียงสาม เสียงสามลบลบลบ นี่โข ทุกคนอ่านตามนะ跟老师读口มาจากคำว่าโขอันหรือกังโข ท่าเรือนะครับ 进口 import ภาษาอังกฤษก็คือ import import im ก็คือเหมือนคล้ายๆ immigration นะครับศุลกากร เดินพิธีการศุลกากร import port แปลว่าท่าเรือนะครับที่ตรงตัวอะไรนะครับ 口 ก็คือ port นะครับเช่นท่าเรือคลองเตยนะครับ ท่าเรือแหลมฉบังอะไรประมาณนั้นที่ของไทยเรานะครับ เรามาดูกันนะครับอันนี้คือภาพรวมนะครับ进口类型进口渠道นะช่องทางในการนำเข้านะครับก็จะมี เรือเครื่องบิน รถไฟ และ รถพ่วงนะครับเดี๋ยวเราซื้อก็จะนำคำศัพท์พวกนี้มาสอนนะครับวันละหนึ่งคำ โอเคไหน大家跟老师读一读进口อีกครั้งหนึ่ง进口แปลว่าอะไร นำเข้า import import โอเค那我们过来看一看吧进口的例如是哪个词啊？进口的例如是哪个词นะครับ เรามาดูกัน ตัวอย่างคำศัพท์ของการใช้进口นะครับเช่น อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเลี่ยนอีเลี่ยนปีชุน นะครับเรามาฝึกการเขียนลำดับขีดของมันก่อนเลี่ยนอีเลี่ยนเลี่ยนอีเลี่ยนปีชุนเลี่ยนอีเลี่ยนปีชุน เลี่ยนอีเลี่ยน ปีชุน นะครับ e ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีเสียงนะครับเสียงถ้า a e a a หน้า a หลัง a หน้า a หลังเป็น a แต่ข้างหน้าข้างตรงกลางเป็น e นะครับ e จะไม่ออกเสียงนะครับเรียนอีเลียน เรียนอีเลียนปีชุน ฝึกลำดับขีดการเขียนของมันนะครับเรามาดูกัน จิ้นก่อนคำว่าจิ้น จิ้นเราก็เขียนตามนะครับแล้วทุกคนเขียนตามเราซื้อตอนนี้เลยใครนั่งอยู่หน้าจอนะครับอาเตียนขึ้นก่อนนะเหเหิงชู่ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ การเขียนนะครับการเขียน แล้วก็ดูแอนิเมชันที่เราซื้อติดไว้ให้ก็ได้ง่ายๆดีนะครับ จริงๆแล้วมันต้องขึ้นตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ฟุบ เขียนเออลงเขียนเออไว้ก่อนนะครับ เราซื้ออาจจะเขียนไม่สวย แต่ก็ตัวนี้ ตัวนี้ จากนั้นลากยาว เรามาดูคำว่าโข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 ฟุบ ซ้ายไปขวาไปลงล่างนะครับ นี่คือรูปแบบการเขียนคำศัพท์这是练一练进口这个词的例子啊的例子ก็คือตัวอย่างของการ ฝึกนะครับการเขียนคำว่า进口进口ทุกคนก็ไปฝึกเองนะครับ接下来我们过来看一下句型句型ก่อนที่ไปดู句型หรือตัวอย่างประโยคเราดูตัวอย่างคำศัพท์ก่อนนะครับเอามาผสมเช่นเราอยากจิ้นโข อะไรเราก็นำสิ่งนั้นไปวางไว้หลังจิ้นโข นะครับจิ้นโขคำนี้นะครับเป็นทั้งกริยาและคำนามนะครับเช่นจิ้นโข食品进口食品อาหารนำเข้า มันจะต้องแปลจากหลังมาหน้านะครับ ต้องแปลจากหลังมาหน้านะครับในกรณีร้านนี้นะเป็นร้านของอาหารทุกอย่างเนี่ยนำเข้าไม่ว่าเป็นอาหารแช่แข็งอาหาร กรอบอาหารสำเร็จรูปพวกนี้อาหารนำเข้าหมดเลยจิ้นโข食品进口แปลว่าอะไรแล้ว จิ้นโขแปลว่าอะไรทุกคน ถูกต้องแปลว่านำเข้า食品ก็คืออาหาร food imported food imported food ก็คือ อาหารนำเข้า นะครับอาหารนำเข้า อาหารที่นำเข้ามาจากประเทศต่างๆนะครับ ร้านนี้这个商场是进口食品的 ห้างสรรพสินค้านี้นะครับก็คือนำเข้าอาหารนั่นเอง ล้วนแล้ว都是进口食品这些食品都是进口食品พวกอาหารพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นอาหารที่นำเข้านั่นเองนะครับโอเค อันนั้นแปลจากหลังไปหน้าหรือจะแปลจากหน้าไปหลังเช่น进口食品我公这个商场这个商场这一家商场ก็ได้这家商场进口食品นะครับ ก็คือห้างสรรพสินค้า นะครับ ห้างนี้เนี่ย进口食品ก็คือนำเข้า อาหารนะครับ โอเค那我们过来看一看下一个，这是句型。今天老师把三个句型，老师造三个句型来给大家看一下啊，进口的用法啊，在句型当中，在句子当中啊，进口啊，怎么用对ใช้ยังไง进口เราซื้อบอกแล้วว่าเป็นทั้งคำนามและคำกริยา เรามาดูประโยคแรกนะครับ เดี๋ยวพินอินอยู่ไหน เอาพินอินก่อน พินอินจงมา พินจงมาแล้ว ตัวอย่างประโยคแรกเราซื้อจะให้ฟังนะครับ 老师要给大家读一读一下นะ句型读一下句子我我แปลว่าอะไรฉัน公司公司公司แปลว่าอะไร公司ก็คือบริษัท今年今年ปีนี้的ของ进口การนำเข้า บอกแล้วว่าเป็นคำนามต้องใส่คำว่าการนะครับ การนำเข้า减少了ลดลงแล้ว ลดลงไปเลยการนำเข้าก็คือลดลงนั่นเองนะครับ เลยก็คือทำหน้าที่อดีต หรือว่าสิ่งที่เป็นไปแล้ว ตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น เราซื้อจานอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนอ่านพร้อมกัน那请大家来一起读这个句子。我公司今年的进口减少了。再说一遍，我公司今年的进口减少了。我公司今年的进口减少了。ก็คือการนำเข้าของบริษัทฉันในปีนี้เนี่ยในปีนี้นะลดลงนะครับ การนำเข้าของบริษัทเราเนี่ยลดลง เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะสินค้าไม่ตอบโจทย์หรือเศรษฐกิจไม่ดีหรือกำไรได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยต้องลดการนำเข้านะครับ我公司今年的进口减少了减少ก็คือลดลง我们过来看第二个句型第二个句子รูปแบบประโยคที่สองประโยคที่สอง我们过来看一看这辆电动车这辆电动车进口的是进口的นะครับ这นี่辆คัน这แปลว่านี้หรือว่านี่辆ก็คือคัน电动车电动车รถไฟฟ้า是进口的是进口的ก็คือเป็นรถที่นำเข้ามานะครับ的ก็คือละคำว่ารถ หรือเขาเรียกว่าเต็มๆก็คือ这辆电动车是进口的电动车这辆电动车是进口的รถไฟฟ้าคันนี้คือรถที่นำเข้ามา进口อันนี้เป็นหน้าที่กริยาอันนี้ทำหน้าที่กริยาแล้ว verb นะครับ动词อันนี้名词这是动词นะครับ电动车เช่นที่เรานำเข้าบ่อยก็คือรถไฟฟ้ายี่ห้อต่างๆนะครับว่า EYE EYC หรือว่า Neta พวกนี้นะครับ Hybrid BYD Seal รถไฟฟ้านำเข้าเยอะมากนะครับ近年来我们泰国进口更多的电动车对从哪里进口呢？中国的，从中国进口电动车都是中国品牌นะครับล้วนเป็นแบรนด์ของจีนทั้งนั้นเลยเช่นเนต้าที่เราซื้อจากมีซันรูฟด้วยเราซื้อชอบ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เวลาเดินทางไกลต้องดูระยะแบต然后我们过来看一下第三个句子第三个句子我们过来一起读。上个月我我เติมวรรณยุกต์ไปด้วยเป็นเสียงสาม上个月我进口了一批机器。上个月上个月ตรงนี้นะครับ上个月ก็คือเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว上个月我进口了一批机器。我ฉัน进口进口แปลว่าอะไรแล้วทุกคน进口แปลว่าอะไรครับแปลว่านำเข้าเลแล้ว 一批ล็อตหนึ่ง机器机器แปลว่าอะไรนี่คืออะไรภาพอะไรเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรต่างๆ上个月我进口了一批机器เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยฉันได้นำเข้าอะไรหนึ่งล็อตเครื่องจักรหนึ่งล็อตนะครับเครื่องจักรหนึ่งล็อตเครื่องจักรโรงงาน工厂机器ว่าไป工厂机器公司必要用的机器นะครับแล้วแต่สถานที่ในการใช้这些都是老师今天给大家造的一句子啊，造的句子ก็คือประโยคที่เราซื้อได้แต่งให้ทุกคนนะครับเพื่อยกตัวอย่างในการใช้คำว่าจิ้นโขจิ้นโขเป็นประเภทคำว่าอะไรบ้างครับจิ้นโขประเภทของคำศัพท์คำนี้ก็คือนามและ verb กริยานะครับverb กริยานั่นเองนะครับ verb แล้วแต่ว่าเราจะใช้เช่นจะใช้ง่ายๆ今年老师工作的工老师在一家公司工作一直都帮他们帮上司进口机器นะครับเราซื้อได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งได้ช่วยเจ้านายในการนำเข้าสินค้าในด้านของเครื่องจักรนั่นเองนะครับโดย好了大家今天大家学到了没有？学会了吗？学会了吗？都学会了对吧？就是进口的用法和看了一些这一些句型啊รูปแบบประโยคของมันนะครับ一共有三个句子，老师提供给大家，希望大家来给老师支持一下老师的 YouTube Channel นะครับ ผลักดันช่อง老师ด้วย 老师จะทำคำศัพท์ในด้านของ进出口词汇和句型ให้นะครับ 老师ก็จะทำในคำศัพท์การส่งออกและนำเข้าเพื่อเป็นประโยชน์ของคนทำงานนะครับ โดย对在进出口公司工作的人员比较有用。对，所以呢，你们过来关注一下老师的 YouTube Channel 啊，来分享送大爱นะครับ 给老师送大爱，分享分享一下 ช่วยกันแชร์ไปบอกเพื่อนนะ สอนเพื่อนได้ อันนี้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ 今天到此结束了，谢谢各位。